สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาให้หมู่ขี่ควายนี่ เงินไหลนองทองไหลมานี่ เขาสิเอาไปประกวดโตงามงาม อ้วนอ้วนอวบอวบ เดี๋ยวหมู่มาขึ้นนี่ ไปแล้วเนี่ย ไปโฟก
นี่แหละครับ พรรคกล้าพัฒนาครับ เบอร์ 2 เบอร์ 2 ป้ามา เบอร์ 2 ครับ เบอร์ 2 ฝากพี่น้องซอยกันติดตามแฟนเพจ สิลงประธานนักเรียนครับ
นี่ก็สิมาอันขี่หลังงัวว่านี่ล่ะจ้า
เอาไปผูก
โดดขึ้นให้เบิ่ง
หนึ่ง สอง
เอาถือไว้แม่ไปจับ
อยู่ดักเด้อ
กูเหยียบหลัง
โอ้โห เหยียบหลังกูเป็นเป้า
เอาน้ำกล้วย
สิมาขี่หลังควายเลยนะ ควายโต
อุ้ย
ใหญ่เบิ่ง
ตายแล้ว
เอาเลยเด้อ ตรงนี้เด้อ
แม่ ไป ประธานพรรคเลยจ้า
เอาเพื่อ
นี่
ไปเลย
เป็นคลิปวิดีโอ
เออ ไปย่างย่างแล้วย่าง
โอ้ อุ้ย เหยียบขี้
เอาไปเลย
เบิ่งดูพี่น้อง ควายกับควายขี่กัน
เออ โอ้ย
อันนี้ อันนี้ กูจับออกมา นี่น่ะ
ย่างย่าง
อุ้ย ว่าเป็นขุนแผนพี่น้องเอ้ย ความรอก็ให้
เดี๋ยวมา
เมียวเมียวเมียว เออ มามามา กูจับมาเบิ่ง
ลองไปจับ ลองไปจับ
สิมาลองจูงมึงเรื่องพี่น้อง
มาเร็ว มา
มาเร็ว มาเร็ว มา
บอก
ยังยัง
เกี่ยวมึงเถื่อเนี่ย
อีมันก็นิ่งแท้
ไปเร็ว
มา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 
เอาย่าหยอ
มันย่านออกโปกตก
โอ้ย เบิ่ง เดินโชว์แล้ว เดินโชว์ประกวด โอ้ย
เฮ้ย
เลือดพี่เลือดพี่เลือดพี่เลือด เดินชายเอาพี่เลือด
ได้เลยดิหาเสียง
ลงไหนบอก
ได้ได้ เอ้ย ถ่ายรูปนำแน่ กดถ่ายรูปนำแน่
เบอร์ 2 เบอร์ 2 เอาช่องเบอร์ 2 ใส่เนี่ย
อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง อีกเบอร์
อีกข้างหนึ่ง
ไปทางอื่นดีกว่า เอาอวย อวย อวย อีหล่ะ อวย
อวย